นี่นะคะ ทุเรียนมาแล้วค่ะ มาจากสวนเตี่ยนะคะ ทุเรียนสวนเตี่ยนะคะ หมอนทองมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
โอ้โห ของโปรดมาแล้ว
ของโปรดมา <laughs> ของโปรดก็กินนะจ๊ะ ทุเรียนนี้มาจากสวนเตี่ยนะคะ จังหวัดตราดนะจ๊ะนี่ยายหวานมันอร่อยค่ะ เป็นไงมั่ง
ฮะ
เป็นไงมั่ง
อร่อย
อร่อย หวานมัน ชื่นใจ โอ้โห นี่นะจ๊ะ ชื่นใจไหมยาย
ชื่นใจ
ขอบคุณนะคะ จากทุเรียนสวนเตี่ยนะคะสวนเตี่ยมาจาก
ขอบคุณ
จังหวัดตราดนะคะ โอ้ที่ส่งทุเรียนมาให้ยายกินนะคะ หวานมันอร่อยมากเลยครับหมอนทองอร่อยอร่อยเม็ดนิดเดียวใช่ไหมยาย
ค่ะ
เนื้อเยอะ โอ้โห ถูกใจยายมากเลย วันนี้วันเกิดยายด้วย ได้กินทุเรียนแล้ว ขอบคุณมากเลยนะ นี่โอ้โหกวักมือกวักมือใคร กวักมือใคร
แม่มึง
เออกวักมือลูกสาวมากินด้วยใช่ไหม เออเป็นไง กินตุยตุยเลยอร่อยอร่อยนะเจ้าของโปรดทุกคน เป็นไงมั่งอ่ะเป็นยังไงมั่ง
หวานมันชื่นใจ
หวานมันชื่นใจ เดี๋ยวกินให้หมดลูกเลยนะ
โอ้ยไม่หมดครับ
ฮะ โอ้โหชื่นใจไหมยาย
ชื่นใจ
ชื่นใจป่ะกินก่อนกินก่อนกระดาษทิชชู่อยู่ไหนยายบอกขอบคุณค่ะที่กินข้าวอิ่มไปแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุเรียนสวนเตี่ยนะคะบอก
ขอบคุณทุเรียนสวนเสียนะคะ
สวนเตี่ยสวนเตี่ย
สวนเตีย
ใช่
นะคะ
มาจากจังหวัดตราดนะเนี่ยเขาส่งมาให้อะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ